The lake is changing my memories. My past isn't what it seems to be. I will let the cubes guide me.
อันนี้ก็เป็นคำใบ้อะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นคีย์เปียโน ใช่ แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็น ชงเหล้า สูตรชงเหล้า แล้วก็มีตารางโปรแกรมอีก ตารางโปรแกรมร้องเพลง ที่เหลือกูก็ไม่ค่อยอ่านออกแล้ว ห้องน้ำ เปิดไม่ออกเว้ย อันนี้น่าจะเป็นคำใบ้นะ แต่ว่าไม่รู้อ่ะ จะไม่ค่อยได้ เราไว้ทำอะไร มา puzzle แรกดีกว่า กล้วยกล้วยไว้ให้อันนี้ ไม่ อันนี้ก็กล้วยกล้วยอีกแล้วเว้ย สวย ก็ไม่ได้ยากนะ ซื้อ ได้มา2ชิ้นวะ ปลั๊กเสียบ กับที่ดูดซ่วม คีย์เปียโนDEADFAC Dead Face เหรอ Dead Face ก็ น่าจะกดตามคีย์เปียโนนะ ดูจากทรงD D A Dead Face D A D ใช่เปล่าวะเฮ้ยกูอ่านมั่วแน่เลย D A D F A C E โอเค นะ มีมือออกมาเว้ย แล้วไงต่อ กดตามมันปะ กดตามมันโอเค ตึงตึงตึง โอเค กุญแจ เอาไว้ไขอะไรวะ มีวอลก้ากับจุยส์ สอง เหมือนสองครั้งหรือสองหยดเดียวนะจะนับเป็นหยดเดียวเหรอ
Give that man a drink.
ให้ผู้ชายคนนั้นดื่มเหรอ ดื่ม จดหมายว่ะ แสดงผู้ชายผู้หญิงคนนี้มัน เป็นแฟนกันเนาะ <laughs> เอาไปเก็บไขควงไว้ในปากทำไมวะ ไม่ตายเหรอนะ
I already had this cocktail.
มาเอากุญแจมาเปิดห้องหน่อยเว้ย ห้องน้ำ ในตู้ มีหัวใจแล้วก็มีแก้วอยู่ข้างบน ไงต่อ โถส้วมใช้ไม้ดูดส้วม ติดเด็กขึ้นมา ยังไม่ดูกระจกเลยอ๋อ ก็ทำให้มันตรงเหมือนเดิมอ่ะ ตรงแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวยังไม่ตรงอ่ะ มั่วอีกอะ ตกใจ กระจกแตก มีรหัสอยู่ข้างในสี่เหลี่ยมแล้วก็ผีเสื้อแล้วก็กลม แล้วก็กลม สี่เหลี่ยมผีเสื้อ กลมจุดแล้วก็กลม กลมแบบบวก สี่เหลี่ยมผีเสื้อกลมจุดกลมบวก กลมจุดแล้วก็กลมบวก ได้หอย หัวใจเด็กหอย <laughs> เดี๋ยว ยังไงต่อดีวะเนี่ย ปลั๊กไฟ ใส่ไม่ได้ใช้ไขควง เสียบได้ มีเหมือนมีคนถอดอะ การแสดงจะเริ่มแล้ว
Welcome to the theater of your mind.
My name is Mr. Owl, and this evening I present to you 6 plays about the past, the present, and the future. It's showtime. The Lady of the Lake.
ก็ น้ำหนักต้องให้เท่ากัน เหมือนเคย โดยมีตัววัดอยู่ที่ ไอ้สีทองทองข้างบนนะ มันต้องเท่ากัน สวย 2 6ดอกไม้ออกจากปาก flower flower flower
The Sign.
flower flower อะไรตุ้ย เลี้ยงให้มันถูกอีก มันก็ไม่ยากนะเว้ยแต่ มันลายตามากกว่า อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้มันอยู่ตรงไหนวะ สลับกันมั่วเลยอะ ชิ้นส่วนซ้ายมาขวาหมดเลย ชิ้นส่วนขวาไปซ้าย โอเค เรียงให้มันพอแบบว่าไม่ต้องเป๊ะมากอะ น่าจะได้อยู่ น่าใช่นะ ชิ้นส่วนซ้ายไปขวาหมดเลย ขวามาซ้ายหมดเลย เรียงใหม่หมด สัญลักษณ์ กลมบวกกลม บวกกลม <laughs> เป็นบวกแล้วก็เป็นกลม แล้วก็ห้าเหลี่ยม เหมือนห้าเหลี่ยมนะ แล้วก็สามเหลี่ยม กลมบวก กลมธรรมดา ที่มีบวกอยู่ข้างหลัง ห้าเหลี่ยม มันไม่ใช่ห้าดิ มันหกดิเฮ้ย สูตรอีกแล้ว โอเค 211 211วะ ใช้ สองข้าง วอก้า ก็อะไรอีกอันนี้แหละ เขย่าเขย่าเทใส่แก้วแล้วก็ดื่มซะ อ๋อปริศนาต่อไปเลือดออก ก็คงต้องตักเลือดแหละ เพราะว่าสูตรมันมีสูตรเลือดอยู่ บลอด2วัดก้า ก็อะไรวะมันโคตรตัวเล็กเลย ถ้าบอกให้เอาเลือดอะตอนแรกก็นึกว่าเลือดขวดนี้นะ แต่มันมีเลือด เออใช่ๆมันเหมือนเลือดขวดเนี้ยแต่มันก็ยังไม่ครบอะมันมีอยู่3มันก็ต้องเอาเลือดจากหน้าผากมันมาใช้ หยดไป2หยด หยดไป2หยด <laughs> หยด3หยดทำไมวะกดผิดจะเลยเนี่ย ได้ป่าวะอ้าวเททิ้ง รู้เรื่อง โอเค ใส่ จุ๋ง จุ๋ง เขย่าเขย่า เท แดงกว่าแดงชิบหายอะ แดงกว่าซอสมะเขือเทศอีก เมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะลืมกลับมาดู แล้วก็ให้เขาดื่มเลยดื่ม เอ้ย <laughs> ทำไมมันยังไม่ตายวะ เข้าไปในสมอง รหัสอีกแล้วเอาเรื่อง เจอรหัสอีกแล้วเว้ยเฮ้ย ตายได้เลยรหัสมัน โอเคไหนๆเราก็ยังไม่รู้ว่า ปริศนามันคืออะไร เราก็มาปริศนาอย่างอื่นก่อน มาเล่นปริศนามาไขปริศนาอย่างอื่นก่อน
The Fish and the Parrot.
อ่ะ มีปลากับนก มันก็มีกระทะมีอะไรก็ไม่รู้ละอ่ะใส่ดอกไม้ ไงต่อวะ ไอ้ก๊อกมันคือก๊อกอะไรก๊อกน้ำ ก็รู้ว่าท่อมันต่อไปไหนนะมันซับซ้อนนะแต่ไงก็ต้องทำให้น้ำมันลงไปตรง ดอกไม้ให้ได้ก่อน ก็ไม่ยากนะ เทตรงมาเลยก็ได้ดีกว่าแต่ว่ามันมีตรงกลางอยู่ เมล็ด เมล็ดต้องให้อะไรให้ปลาให้นก ให้นกแล้วกันนก แวกแวก
An Intermezzo by Mr. Crow.
ต่อไปก็ puzzle อีกา ก็ไม่ได้ยาก ให้ดูที่นิ้วมัน ถ้ามันโชว์เลขหนึ่งให้กดจากหนึ่งจากด้านนับจากทางซ้ายสุดคือเลขหนึ่ง กดตามนิ้วมันไปเรื่อยๆ1 3โอเค เคลียร์ ต่อไปก็เสียงเคาะ3 1 2 3 2 1ต่อไปก็
You know what to do.
เป็นลูกตามัน ลูกตามันหันไปทางไหน
You know what to do.
ก็คือ ตรงนั้น ก็ต้องกดตรง
You know what to do.
นั้นนะ Mr.
You know what to do.
Crow กด
You know what to do.
กดหน้ามันอีก กดผิดก็ไม่เสียหายเลยนะ แต่มัน ก็แค่ กดตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะผ่านเอง ก็ไม่ได้ยากเลย แต่เนี่ย ผ่านจ้า อีกาลัน
Remember the seasons.
ต่อไป ก็ผู้หญิง มันเหมือนในรูป ใน มันเหมือนใน เสื้อสูทผู้ชายวะ ก็คือเราคงต้องวางให้ตรงกับมันอะ ตามนั้น โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ เราก็เอา สี่เหลี่ยมเรืองแสงที่เราเก็บได้จากในสมองผู้ชาย มาใส่ในกรอบรูป และเอาไปวางไว้ตำแหน่งที่ถูกต้อง ใช่ ตำแหน่งที่ถูกต้อง แต่มันไม่พอไง ประเด็นคือมันไม่พอเลย พระจันทร์ มันขาดอีกอันหนึ่งอ่ะ มัน เอามาจากไหนวะ ลืมละ เข้าไปที่รูป แล้วก็ถูๆ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น ปริศนา ของ เลข4หลัก ในหัวสมองผู้ชาย ใช่ มันเป็นเลข4หลักของประตูใน หัวผู้ชายอ่ะ ก็ตามนี้นะครับ คือการถูๆๆๆรูปหัวใจน่าจะเป็น4หรือ5เนี่ยแหละ จำไม่ได้ แต่จำไว้ก่อน ส่วนข้อมือก็เป็นเลข2จริงๆมันชู5นิ้วนะ แต่พอเราไปกดที่มือมา แม่งชู2นิ้ว ส่วนพระจันทร์ก็เป็นเลข8 สัญลักษณ์คือบวก จำไม่ได้ก็มาดูใหม่ ก็ไปเสี่ยงโชคก่อน มันต้องถูบ้างแล้ว หัวใจเป็นเลข5 2 7285เปิดประตูเปิด ได้กล่องดำมา ก็ไม่รู้แล้วเอาไปใส่ในรูป หน้าผู้หญิงและแล้ว
The Mill. Are you ready for the final play? His memories belong to the lake now. Extracting them caused a corrupted soul, one of the 6 stages of the wheel.
ส่วน puzzle เกี่ยวกับกังหัน จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะในห้องน้ำอะ แปลกดี อันนี้ก็คือ puzzle อันสุดท้ายของเราน่าจะนะ ผมว่าอีกาคนดำแล้วก็ต้นไม้ปลาแล้วก็ คนขาว ผมจำแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน และมันเป็นธงสีให้มาจำตรงรูปภาพ อีกาเป็นสีชมพูคนดำเป็นสีแดง อีกาคนดำต้นไม้ปลาก็ชมพูแดง ชมพูแดงส้ม ฟ้าขาวแค่นี้แหละแล้วก็เรียงตามรูปภาพที่มันเป็นรูปวงกลม หมายถึงว่าสีชมพูก็ต้องอยู่ขวา สุด ขวาบนแล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ ชมพูแดง ส้ม น้ำเงินขาวชมพูแดงส้มน้ำเงินขาว เรียงเลยเรียงตามนั้นเลย ชมพูจริงๆเราเรียงไงก็ได้เรียงให้สีถูกก็พอนะผมว่า ไม่ต้องเรียงตามวงกลมก็ได้เรียงสีให้ถูกก่อน แล้วจริงๆก็ต้องเรียงตามวงกลมไม่งั้นเราก็ไม่รู้แล้วว่ามันเรียง หน้าหลังยังไง พอเรียงได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะก็จะมีแสง และแล้วก็จบ อย่างไวเลยเว้ยเฮ้ย สวยยอด
Your mind is reaching a higher state of consciousness. You are learning about your past and your future,
ซึ่งไอ้ผมว่านะไอ้
what you may become.
Now,
มันน่าจะเป็น ของ
continue your journey.
ไอ้ชาร์ป1อะที่ผมเล่นอะ EP 1มันก็คือกังหันนั่นแหละ กังหันที่เราจะไปต่อตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะจริงๆเราก็เล่นมั่วซั่วแล้วเล่น มันน่าจะเล่นเป็นภาคเรียงอะแต่เราไม่รู้ว่าภาคไหนภาคแรกไง เราก็เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆ เมื่อกี้เกือบมีคนอะไรโผล่มาไม่น่ารีบกดเลย จบไว้ให้ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอปืน